สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับใช่เด็กวิวะปีหนึ่งป่ะเนี่ย
ใช่ครับพี่
นั่งก่อนดีนั่งก่อน
ครับ
สนใจมาเข้าร่วมชมรมพี่เปล่า พอดีพวกพี่อะทำชมรมติวให้น้องปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ พื้นฐานจะได้แน่น จะได้เข้าใจมากขึ้น ถ้าเองสนใจอ่ะก็มาสมัครด้วยกันได้นะ
สนใจครับแล้วนี่ผมจะสมัครได้เลยหรือเปล่า
ได้ดิเองมาสมัครกันได้เลยถ้าเกิดไม่รู้อะไรเดี๋ยวพี่ช่วยสอนให้ได้หมดเลย
อ๋องั้นผมขอสมัครเลยแล้วกันครับพี่
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเองลงชื่อไว้ก่อนเลย
ครับขอบคุณครับ
แล้วว่าแต่เองชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่ออิดครับ
อืมพี่ชื่อเฟิร์สนะ
อ๋อครับพี่เฟิร์ส
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ นี่ครับ
ครับผม
งั้นผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
นะครับ
อ๋อสวัสดีครับนี่ใช่พี่ติวหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่กูชื่อน็อตอยู่ปีหนึ่ง เออกูนั่งด้วยนะ
ได้ครับ อ๋อตกใจหมดเลย นึกว่าเป็นรุ่นพี่ นี่เราก็ปีหนึ่งเหมือนกันนะชื่ออิดเพิ่งเข้าชมรมติวได้วันแรกอะ
เออเหมือนกันเลยเพิ่งเข้าชมรมติววันแรกเหมือนกัน
อ๋อ แล้วนี่ทำไมน็อตถึงเข้าคณะเนี่ย
ไม่รู้จะเรียนอะไรวะสอบติดก็เลยเรียน แล้วอิดอ่ะ
ก็ไม่ต่างกันหรอก ของอิดแม่บังคับให้ไปสอบหมอแต่เราสอบไม่ติดอ่ะ แม่ก็เลยบังคับให้มาวิศวะต่อติดก็เลยต้องเรียนเลย
อืมทำไมแม่มึงดูกดดันจังเลยวะ
<laughs> ธรรมดาของเขาแหละ ปกติก็แชทกันแต่ในไลน์ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเลย ก็มีแต่โอนตังค์มาให้ใช้อย่างเดียว
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วพูดน้อยแต่โอนไวนะเนี่ย
อืม
แต่ อิด มึงอยู่หอหรือไปกลับวะ
อ๋อเราอยู่บ้านป้าแต่ก็อยากอยู่หอนะแต่ว่าไม่มีเพื่อนว่ะ
อืมดีเลยงั้นมาหารหออยู่กับกู
อืม เฮ้ยพร้อมยัง
อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่ามาแล้วเหรอวะ
สวัสดีน็อต
อ้าวมึงเองเหรอขนของมาซะได้เชียว เข้ามาก่อนดิ
อืม ห้องใหญ่เหมือนกันเนี่ยไปเสือกรกไปหน่อยวะ
ก็มึงรีบมากูยังไม่ทันเก็บห้องเลย ช่วยกูเก็บห้องเลย
โอเคได้ได้ เอ้ยน็อตป่วยเป็นโรคอะไรวะยาเต็มเลย
พอดีกูปวดหัวตัวร้อน
อืม
กระสับกระส่าย
อืม
ตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นไม่รู้รสเป็นกรดในกระเพาะมีขี้รังแคเต็มศีรษะ
อืม
ขับถ่ายอุจจาระไม่ค่อยออก
โอ้
ความดันโลหิตสูงสูง
แหมมึงเป็นขนาดนี้นี่มึงจองโรงยังเนี่ย
ยาโปไงมึงไม่รู้จักเหรอวะขอนี้สึกไม่รู้จัก เปิดเข้ามาเลยประตูไม่ล็อก
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ของพร้อมหรือเปล่าครับ
อ้าวไอ้น็อตมึงพาเมียใหม่มาอยู่ห้องด้วยเหรอวะ
เออเนี่ยเมียกูเองกูว่าจะจัดหนักซะหน่อย ทุย นี่อิดด้วยเพื่อนใหม่ อยู่คณะเดียวกับเราอ่ะกูหาคนหารค่าห้องอ่ะมึงทำความรู้จักไว้แล้วนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ยิดกูชื่อจักรนะเว้ยยินดีที่ได้รู้จักว่ะ
กูชื่อบาสนะเว้ย
อ๋อ สวัสดีครับ
เฮ้ยพอดีเลยถือว่าเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าแก๊ง
เออ
ไอ้น็อตมึงจัดให้มันสักเม็ดดิวะ
เฮียอิดมันไม่รู้จักเว้ยพวกมึง
เอ้าจริงเหรอวะ
อันนี้จักร
มึงชงให้มันสักแก้วดิ
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ
จัดให้ กูจัดให้เลย เดี๋ยวกูจัดให้เลย อืม รุ่น
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกเชื่อกูเถอะ
เอาให้แม่งเมาเลย
แน่นะ
เออ
จัดให้จัดให้
เมาแน่
ไม่ดีหรอกแต่เยอะเลย
จัดให้เพื่อน
กูกลัว
ได้แล้วเพื่อน
เอ้ยอะไรอ่ะ
ของดีมึงลองดู
ไอ้อีทยกเลยเพื่อน
เอาเลยดิอิด เอาอิดเป็นไงสดชื่นนะ
อืมอร่อยว่ะ สุดยอด อืม ไอ้บาสจากถึงแล้วเหรอวะ
เออกลับไปแล้วดิมันจะอยู่ทำไมวะ มึงไม่ต้องพูดมากเหอะนอนต่อเหอะ
อืม
อืม แม่งเช้าเช้า
ไม่ใช่โทรศัพท์กูนี่หว่า
นะ อ้าว morning เพื่อนอิดเพื่อนน็อตครับ
ว่าไงจ๊ะ
ไงครับ
เป็นไงวันนี้เพื่อนจัดหล่อเป็นพิเศษไหม
เรื่องปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยกูยกให้มึงเลยนะไอ้จักร
แน่นอน
ขนาดตอนเช้าๆที่คนเขายังไม่ตื่นกันเนี่ย
อืม
มึงยังมีอารมณ์เล่นอีก
ชัวร์มันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน แต่อิด หน้าแม่งเป็นอะไรวะ หน้าบูดอย่างกระตูดหมาเมื่อคืนไอ้น็อตไม่จัดให้มึงเหรอวะ
เฮ้ยจัดดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่แม่งจัดห้องเว้ย
โอ้
มึงแม่งมาสุดทางด้านนี้จริงๆเลยว่ะ
เย็ดเค
นอน
แม่งจัดทั้งคืนเลยเหรอวะ
อืม
ข้าวใหม่ปลามันก็แง่แหละ
เข้าใหม่ประมาณเฮียอะไรล่ะกูหมายถึงจัดห้องเว้ยโหจัดห้องทั้งคืนพากูไม่ได้นอนแม่งวันนี้มีเรียนแคลกันอีกโหอย่างยากเลย
โอ้โห แล้วไป ขึ้นไปเรียนดีกว่าค่อยไปนอนต่อบนห้องดีกว่าเพื่อน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวแก้วไปเก็บก่อนนะเว้ย
อืม เฮ้ย มึงไปไหม
ไอ้อีทไปดิ
อืม อืม
นั่งเอ๋อชิบหาย เฮ้ย
อืม
หน้ามึงดูเศร้าๆอ่ะ
เฮียก็แม่งเรียนที่อะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ะวันเนี้ยอาจารย์ก็สอนก็ยาก
ทำไมวะ
มีงานท้ายคาบอีกโอ้
มึงเรียนไม่เข้าใจเหรอ
อืม เออดิใครจะไปเก่งเหมือนมึงอะ
โอ้โหธรรมดา
ทำอะไรก็ทำได้หมดอาจารย์ให้อะไรก็ทำได้
นิดหน่อยเพื่อน ธรรมดา
สงสัยอย่างเดียว
ว่า
หน้าตาอย่างมึงเนี่ยเรียนได้ไงวะ
มึงไม่ได้หลอกด่ากูใช่เพื่อน
ใครจะไปกล้าด่ามึงอะ
กูอ่ะเก่งทุกวิชาอยู่แล้ว
อืม
เรื่องนี้
แต่วันนี้นะกูว่ากูง่วงซึมๆแปลกๆไอ้เหี้ยแม่งเรียนอะไรก็ไม่เข้าหัวเลย
เอาหน้าทำเป็นเครียดไปอีดกูจะบอกให้นะเว้ยก่อนมาเนี่ยเมื่อเช้ากูกินโปมา
อืม อืม
แต่ปกติกูก็กินแม่งทุกวันอ่ะ ไม่เป็นไร
ใช่เหรอวะ
อืม
เวลากูกินนะกูดีดแป๊บเดียวที่เหลือแม่งง่วงหมดเลย
ของแบบเนี้ยมันแล้วแต่คนบางคนนะเว้ยแม่งกินไปแม่งก็มึนๆเออๆอะแบบเหมือนมึงอะ
อืม
แต่เวลากูกินใช่ป่ะสมองกูดีแบบลื่นปื๊ดอะคิดเลขลื่นปื๊ดๆเลยอะกูอยู่ได้ยันเช้าเลยอะ
อืม
อืม
ทำไมกูไม่เป็นบ้างวะ
อืมต้องซ้ำว่ะเพื่อน
อืมพอเหอะเหี้ยไปหายน้อยกับบาสด้วยรอนานแล้ว
อืม ได้ว่ะเพื่อน
มึงพอเข้าใจไหมวะ
ก็เข้าใจกว่าที่อาจารย์สอนเมื่อเช้าอยู่นะเว้ย
เออดีดีดี
กูว่าได้นะเว้ย
อะไรได้วะ
ไอ้อิดไง พอแดกปุ๊บสมองมันติดปั๊บ สักพักติดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยเว้ย
เออใช่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยแต่ไม่ใช่เฮียอิดนะ พ่อมึงไงจัก งานเก่าส่งไปตอนเที่ยงปุ๊บ งานใหม่มาตอนบ่ายปั๊บ ไม่ต้องนอนกันเลยชีวิต เขาแกล้งเด็กปะวะ
อาจารย์เขารัก เขาอย่างดีกับมึง
เขารักอะไรมึงดูดิเนี่ยเห็นไหมส่งอะไรมาเต็มเลยเนี่ย
ไหน อ๋อ
งาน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 
ใช่
อีกเพื่อนรักแพรมาหาแล้วค่ะคิดถึงแพรไหม
โอ้ อืม
ไม่ได้เจอตั้งหลายวันน่ะ คือที่คณะงานเยอะมากไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้เวลาที่มาหาอีกเนาะ
อีกจะคิดถึงแพรเหมือนกันไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่เนี่ยเพื่อนใหม่อีกนะคนเนี้ยชื่อบาสส่วนไอเนี่ยจักรส่วนคนเนี้ยชื่อน็อตนะ
ยินดีที่รู้จักค่ะทุกคนชื่อแพรค่ะเป็นเพื่อนของอิด
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
อืม
ดีจ้าคนสวยไม่ทราบว่ามีแฟนหรือยังจ๊ะ ถ้ายังไม่มีเนี่ยจากคนนี้ขอจีบนะจ๊ะ
เอ้ย ไม่ได้นะ
มึงก็แกล้งเขา
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะแพรพอดีจักรมันชอบแซวสาวอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรค่ะ
ดีเพื่อน
ยินดีที่ได้รู้จักนะเราเป็นรูเมทของอิดเองอะ
ยินดีที่รู้จักอีกครั้งนะคะ
เนี่ยว่าแต่ก่อยอิดมันขนาดเนี้ย ไม่เกรงใจแฟนใหม่มันบ้างเหรอ
ฮะ
อืม
อิดมีแฟนแล้วเหรอ
อืม
ก็นี่ไงนั่งหัวโดอยู่เนี่ย
ใคร
หัวพ่อมึงสิโด
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงวะ
อืม
ไม่ได้นะเว้ยกูยังไม่อยากผิดใจกับไอ้น็อตมันว่ะ
อืมตลกใหญ่แล้วมึงอ่ะ
มึงอย่าไปแกล้งมันไอ้จักรให้มันทำก่อนจะได้เสร็จ
เอาแล้วนี่อิดทำงานอะไรอยู่อะ
อ๋อ งานเมื่อเช้าอ่ะที่อาจารย์เขาสั่งไว้อ่ะ
อืม แล้วนี่ อิดกินน้ำอะไรเนี่ย
อืม
เห็นกินอยู่นั่นแหละกินไม่หยุดเลย
โปรอ่ะอาจารย์เอามาให้กินอ่ะกินลองกินแล้วมันก็อร่อยดีนะเพลินๆอ่ะสมองโล่งดี
ไม่ได้กินเยอะใช่ปะ
อืมอืม แค่จิบจิบเองแพ้
อืม เออ งั้นทุกคนคะงั้นแพรขอตัวก่อนนะ
เอ้า
อ้าว
พอดีมีธุระต่อ
อ๋ออ๋องั้นแล้วเจอกันแพ้บ๊ายบาย
แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันนะจ๊ะคนสวย
เจอกันนะ
ยินดีได้รู้จักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะ
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเชียวนะมึงอ่ะกูไม่ได้คะแนนหรือไงวะ
กลัวดิเดี๋ยวเกรดออกมาน้อยกูโดนแม่ด่าตายพอดีนี่กูต้องทำไม่ได้อย่าง3.8เลยนะเว้ย
แม่มึงก็นะ มึงทำนานหรือยังวะ
ก็ ตั้งแต่แยกกันตอนติวนี้กูก็ทำยาวเลยว่ะ
ว่ามึงเลิกทำได้แล้วมั้งเดี๋ยวร่างกายก็ไม่ไหวหรอก
ไม่ได้เว้ยมึงไม่รู้จักแม่กูดี มึงไม่มีทางเข้าใจกูหรอกตัวนี้กูมาเมามึนทั้งวันเลยเป็นเพราะอะไรวะ
ก็โปรไงอิด มึงแดกแล้วสมองปลอดโปร่งแต่มันก็ไม่ตลอดหรอกนะเว้ย และคะแนนน่ะยังไงมึงก็ผ่านอยู่แล้ว กูว่าไปพักผ่อนเถอะ
ว่าไงนะมึงบอกกูพอไม่ได้หรอกเว้ย มึงทำงานก่อนว่าแต่น้ำกูหมดว่ะ ไปเติมให้หน่อยดิ
ไปทำแดกเองเถอะ จะเป็นอาบน้ำนอนแล้วง่วงชิบหาย ไปนอนกับกูไหมอิด
เฮ้ยมึงจะไปนอนไม่นอนไปเฮียงานต้องส่งกันด้วยพรุ่งนี้ มึงอย่าลืมด้วยมึงอยู่กลุ่มเรามึงมาช่วยกูทำเลยดีกว่า
ไม่เอาอะ ไปนอนดีกว่า น่าเครียดแบบนี้สมองไม่ทำงานแล้วหรือไงวะ
เครียดเหี้ยอะไรโอ้ถ้าแม่งเบลอร์ไม่ผาย น้ำก็หมด คิดก็ไม่ออก
มึงจะไปเหรอวะไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะสภาพมึงแค่เดินมาหน้าห้องยังไม่ตรงเลย
ลากไปไหนไม่ไป
อิดมึงฟังกูนะเว้ย สภาพไม่ไหวแล้วนะเว้ย
กูไม่ง่วงกูไม่นอน
เงียบไปเถอะมึงอะ มึงแม่งบทจะดื้อก็ไม่ฟังใครเลย แล้วปากมึงเนี่ย
ไป
แดกอะไรเยอะแยะลำบากกูอีก
เฮ้ยไปจับมึงเอาน้ำมาเปล่าวะ
น้ำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยทะลึ่งไรไอ้เหี้ย
มึงสิเรื่องไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ย
อีด นี่ทำไมสภาพเป็นแบบนี้เนี่ย เมื่อคืนทำงานดึกมากเหรอ
อืมก็ใช่ทำงานคืนเลยไม่ได้
กินโปรด้วยใช่ปะ
อืมก็ใช่อ่ะ
เอาจริงปะ อิดไม่ใช่คนโง่ที่ต้องมานั่งใช้ของพวกนั้นเลยนะเว้ย แพ้ว่าอิดหยุดดีกว่า ถ้าป้าออนรู้เรื่องเรื่องใหญ่แน่
เฮ้ยแพรได้บอกแม่เราเหรอ
ก็ถ้าสภาพยังเป็นแบบนี้ก็คงต้องบอกแหละ
แพรมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ยกินไปแล้วก็เรียนได้แค่สมองไม่โล่งเอง
ไม่แย่ แพ้ว่าอิดเลิกเหอะก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้
เฮ้ยแพรก็เราบอกไม่ได้แย่ไงดูเพื่อนเราดิไอ้น็อตไอ้จักรไอ้บาสเนี่ยกินไปแม่งไม่เห็นเป็นห่าเลย
แต่อิดเป็นไง
แพรก็เราบอกไงเรากินไปแล้วก็เรียนได้เราก็ทำงานส่งอาจารย์
ช่างเหอะ วันอาทิตย์แพรจะกลับบ้าน อิดจะกลับไปหาป้าออนพร้อมแพรไหม
กลับไปไม่เจอแม่ไม่รู้จะกลับไปทำหาอะไร ฝากบอกแม่ด้วยนะเราสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แต่คงไม่ต้องบอกนะ คนในคณะเรารู้จักแม่เราดีกว่าเราอีก ไปแล้วเข้าห้องแลบว่ะป้ามึง
เอ้า
เฮ้ยอิดมึงเป็นอะไรวะ
แม่ทักมาด่าว่ะ อยู่ดีก็ไลน์มาด่าเรื่องคะแนนกูใหญ่เลย ไม่ถามกูสักคำเลยว่ากูเรียนไหวไหม ห่วงแต่หน้าตัวเองทั้งนั้นเลยแม่กูอ่ะ กูเครียดว่ะ อาจารย์ก็เสือกไปบอกที่บ้านว่าคะแนนกูไม่ดี อาจารย์มีสิทธิ์เชี่ยอะไรด้วยวะไม่เข้าใจอ่ะ
แม่มึงรู้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ คนในคณะเราแม่งรู้จักกับแม่กูไปบอกแม่กูหมดเลย
เอาน่าไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวกูจัดตี้ใหญ่ให้มึงเอง
เฮ้ย
ว่าแต่มึงมีตังค์ให้กูยืมเปล่าวะ
กูเครียด
เดี๋ยวกูซื้อยามาให้
กูเครียดอยู่นะเว้ยมึงมีอารมณ์ยืมตังค์กูอยู่เหรอวะ
เออน่าเอาตังค์มาให้กูเดี๋ยวกูทำให้มึงลืมเอง กูเข้าใจไว้เพื่อน ไม่ต้องเศร้าเฮ้ยมันยังมีพวกกูอยู่ เฮ้ยสนุกไว้สนุกสนุกหน่อย เออ นี่พวกมึงรู้ป่ะทำไมเมื่อวานกูถึงเรียกพวกมึงมาตีกันอ่ะ
ทำไมวะ
ก็ไออิดอะดิ แม่แม่งไลน์มาด่ายับเลย แม่ร้องไห้ไม่หยุดเลย กูเลยถือโอกาสจัดตี้ใหญ่พวกมึงเลยไง
แม่งขี้แงจังวะ
เออจริงจริงจริง
ไอ้จักรแม่งโดนประจำ ไม่ยังไม่เห็นร้องสักแอะหนึ่งเลย
ธรรมดา หน้ากูอะหนายิ่งกว่าอะไรอีกโอ้โห
เออกูเชื่อ
แต่น็อต ทำไมช่วงนี้มึงรวยจังวะ เมื่อคืนก็ไม่เก็บตังค์พวกกูสักบาท มึงไปหลอกใครเข้ามาวะ
ก็มีเด็กเออให้กูหลอกไง ขอเท่าไหร่แม่ก็ให้
โอ้โห
เด็กหรือเมียวะเอาดี
เหี้ย
ไออิด
เมียแน่เลย
ให้กูยืมเว้ย บ้านแม่งรวยสุดๆเลย แถมไม่โง่ให้กูหลอกอีก
กูนี่อย่างอิจฉามึงจริงเลยวะอยากมีรูเมทแบบนี้บ้างวะ
ไอสัตว์แล้วเมื่อวานแม่งแดกโบโคตรเยอะ แม่งบอกจะแดกให้ลืมเรื่องเหี้ย
เอ้า แม่งแดกให้ลืมเราปะวะ
เออ เนี่ย ลืมมึงคนเดียวป่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ เชี่ยอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนน้ำเกลือหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
อิด อิดฟื้นแล้วเหรอ นี่ อิดเกือบตายอะรู้ปะเนี่ย
แล้วนี่เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไงเนี่ย เราจำได้ว่าเรายังนั่งทำงานที่มออยู่เลย
ก็ อิดล้มชักไปอะไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ฮะ นี่เราชักเหรอ เมื่อคืนเราก็แค่
เมื่อคืนอิดทำอะไร
เรานั่งกินโปกับเพื่อนอะ
กินโปกับเพื่อน นี่อิดเกือบตายแล้วรู้ตัวไหมอะ อิดไม่จำเป็นต้องใช้ของอะไรพวกนั้นเลย ถ้าอิดเป็นอะไรไปอ่ะ แม่อิดจะอยู่ยังไง ป้าออนเขาก็ห่วงอิดมากนะ คิดถึงแม่บ้างสิ
ก็เพราะเราคิดถึงแม่ไงแพรเราเลยเป็นแบบนี้ เราอยากเรียนให้มันเกรดดีๆก็เพราะแม่อยากเรียนจบก็เพราะแม่เราทำทุกอย่างก็เพราะแม่แพรก็น่าจะรู้ดีนี่ความสุขของเราเป็นยังไง แต่เราก็ไม่เคยได้ทำมัน เพราะเรามัวแต่คิดถึงแม่ไงเราเลยต้องเล่นยาหานั่นน่ะ
นี่ทำไมพูดประชดแบบเนี้ย ที่แม่อิดพยายามทำทุกอย่างก็เพื่ออิดนะเว้ย นี่เราโทรตามเขามาแล้ว อีกสักพักแกก็คงจะมา
เขาว่างมาด้วยเหรอ
นี่แพรถามจริงๆนะ อิดเคยคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างปะ แม่สั่งอะไรอิดก็ทำอย่างนั้นน่ะเหรอ
แพรก็น่าจะรู้ดีนี่ว่าเราโดนแม่บังคับตั้งแต่เด็กอะ
คือ แพรขอโทษ คือ
อิด
ป้าสวัสดีค่ะ
อิดเป็นยังไงบ้างลูก ทานข้าวหรือยัง แม่เอากระเช้ามาเยี่ยม ไปเตรียมรถ เดี๋ยวแม่ต้องไปก่อนนะลูก แม่มีธุระด่วน
ถ้าเป็นแบบนี้ทีหลังแม่ไม่ต้องมาก็ได้ครับ แม่ฝากเงินมาจากแพรแล้วเอามาซื้อของให้อีกก็ได้
อิดลูก แม่ขอโทษ แต่ลูกก็รู้ว่าเราเหลือกันอยู่แค่สองคน แม่ต้องทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อลูก แม่อยากให้ลูกเข้าใจแม่
ครับผมเข้าใจแม่ แต่ผมก็อยากให้แม่เข้าใจผมเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะคะป้าออน
ฝากด้วยนะลูก
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะป้าออน